ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารแล้วก็ คณะครูทุกท่าน ในกลุ่มตำบลกวางโจนก็ มาถึงคราวเกษียณของตัวเองบ้างแล้วนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสำหรับผู้จัดงานในครั้งนี้ เพราะว่ารู้สึกว่า มีความตั้งใจในการจัดงานถึงงานจะมีคนน้อย งานจะจัดเล็ก แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ในใจของผู้เกษียณมาก เพราะว่ารู้สึกอบอุ่นใจดีใจมันเต็มตื้นปลื้มใจนะคะระยะเวลา 37 ปี 4 เดือน 7 วันนี้ ข้าพเจ้ารู้สึก อบอุ่นใจนะคะอบอุ่นใจมีความรู้สึกว่าทุกคนให้ความรัก ความเชื่อถือ ความไว้วางใจ ทำให้ทำงานได้ดีแล้วก็เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ก็ที่ได้มาทำงานบรรจุที่นี่ก็เพราะว่าศรัทธาในอาชีพครู นะ รักในอาชีพครูก็เลย มาเป็นครู แล้วก็อยากฝากน้องๆรุ่นหลังไว้ว่าการทำงานให้รวดเร็วชัดเจน มุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละ มีการวางแผนงานถึงจะมีประสิทธิภาพนะคะขอให้เรา ทำเต็มที่เต็มกำลังของเรานะคะเราทำในสิ่งที่เราควรทำให้เด็กทุ่มเทให้เด็ก ก็ถือว่าดีแล้ว ในชีวิตหลังเกษียณก็ ครูแต้วก็ขออำลาไปชัยนาทนะคะ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่คุมฐาน รอดูผลงาน